สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วกับครัวบ้านสวนพาลุย วันนี้เราจะมาทำแกงมันปลาย่างนะคะ ส่วนผสมก็จะมีมันเสา อันนี้พริกลูกโดดนะคะ ชะอม ใบแมงลัก ตะไคร้ ปลาย่าง พริกกระเทียม หอมแดงตำ ไปทำกันเลยค่ะ แรกเราก็จะใส่ตะไคร้ลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยพริกกระเทียมหอมแดงตำ ใส่น้ำน้ำโคกลงไปด้วย แล้วก็ตามด้วยมันของเรานะคะ อุ้ย หล่นละ หม้อเล็กไปอีกหรือเปล่าเนี่ย หม้อเล็กไป เดี๋ยวเปลี่ยนหม้อ เราก็จะต้มไว้อย่างนี้สักประมาณ 15 นาทีนะคะ ตอนนี้เราก็ต้มไว้ประมาณสัก 10 นาทีนะคะ เราก็จะเริ่มมาปรุงกันแล้วนะคะ ใส่ลูกโดดลงไป
ข้าวเหนียวก็มีขายไหม
แล้วก็ใส่ปลาแห้งลงไป
ข้างหน้าก่อนอุ้ย
แล้วเราก็จะใส่ปลาร้านิดนึงนะคะ
เราช่วย กินแล้วก็มาปิ้ง
ใส่น้ำปลาร้าลงไป นิดนึง สัก3ช้อนก็พอนะคะ
มันน่าจะแก่แล้วนะ
เสร็จแล้วก็คนค่ะ เดี๋ยวเราปิดฝาอีกสักพักนะคะ ให้รสปลาย่างออกก่อน ตอนนี้เราก็ปิดฝามาได้สักพักแล้วนะคะ เราก็จะมาชิมรสกันค่ะ ปรุงรสที่ตัวเองชอบนะคะ ชอบรสไหนก็ปรุงรสนั้นนะคะ โอเคนะ อันนี้มันเราก็สุกแล้วนะคะ แล้วรสชาติก็เราพอใจแล้ว เราก็จะมาใส่ชะอม แล้วก็ใบแมงลักลงไปเลยนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ นี่ แค่นี้เราก็ได้แกงมันอร่อยอร่อยแล้วค่ะ ปิดเถอะ อันนี้ก็เป็นแกงมันที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ นี่มันนุ่มๆเลยค่ะ หอมกลิ่นปลาย่างชะอม ใบแมงลักเข้ากันสุดๆค่ะ แกงมันหม้อใหญ่เบ้อเลย นี่ เป็นแกงมันปลาย่างที่เราแกงไว้เสร็จแล้วนะคะ นี่ มันนุ่มๆเลยค่ะ ทำไมน้ำมันถึงข้นนะหรอ เพราะว่ามันมีมันอ่อนด้วยนะคะ มันก็จะละลาย น้ำข้นแบบนี้แหละค่ะ อร่อยที่สุด นี่ค่ะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ครัวบ้านสวนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ